การประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินัดพิเศษ เนื่องจากว่า จะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของงบประมาณด้วยนะครับก็มีโครงการเพื่อประกอบการพิจารณาหลักๆนะครับก็คือโครงการระบายน้ำ เขื่อน คอนกรีตเสริมเหล็กของกทม ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายจากเดิมเพื่อให้ระบบระบายน้ำดีขึ้น นะครับซึ่งจริงๆแล้วแผนหลักเก้าแผนในเจ้าพระยาได้เสนอไปแล้ว แต่ว่าในภายในกทมเองเป็นส่วนสำคัญมากที่จะต้องลำเลียงน้ำจากเหนือลงใต้และจากตะวันออกไปสู่ตะวันตก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการขออนุมัติเพื่อเปิดโครงการของกทมเป็นโครงการที่เป็นเขื่อนคอสลอนะครับ สามแห่งและเป็นการทำอุโมงค์เพิ่มเติมนะครับบริเวณที่เป็นบางซื่อนะครับเพื่อให้เขตจตุจักรเขตลาดพร้าวตรงนี้สามารถระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับก็เวลาในการดำเนินการก็ประมาณสามปีก็มารวมทั้งหมดของกทมมาประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่า ทางกรรมการน้ำแห่งชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้วยนะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่มีการเห็นชอบไปก็คือโครงการพัฒนาระบบประปา เพื่อเสริมความมั่นคงของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ที่สี่อำเภอในจังหวัดปัตตานี ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการสำคัญซึ่งรัฐบาลเองอาจจะต้องมีการสนับสนุนเพื่อให้โครงการนี้สามารถมีน้ำอุปโภคบริโภคมีการใช้น้ำอย่างเหมาะสมแล้วก็มีน้ำสะอาดใช้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คณะกรรมการน้ำแห่งชาติได้มีความเห็นชอบไป อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรีได้มีบัญชา ให้ทุกหน่วยงานนะครับเวลาเสนอโครงการน้ำต่อไปนี้ต้องเสนอผ่านนะครับสทนชซึ่งเป็นฝ่ายเลขาเท่านั้น กลไกจังหวัดมีอยู่แล้วเพราะป้องกันความซ้ำซ้อนของหน่วยงานซึ่งจากการติดตามตรวจสอบโครงการที่เสนองบประมาณในปีหกห้าพบว่ามีความซ้ำซ้อนมากกว่า หกหมื่น ล้านบาท นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็มีการปรับปรุงงบประมาณตามแผนน้ำทั้งหมดเพื่อที่จะเสนอเข้าสู่ครม.เพื่อรับทราบเพื่อรับทราบก่อนตั้งงบประมาณต่อไปนะครับ สำหรับวาระอื่นๆก็มีเรื่องของการปรับปรุงอำนาจหน้าที่ นะครับที่เข้าเกี่ยวข้องก็คือคณะทำงานคณะกรรมการนะครับซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับก็คือการพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบ โครงการนี้เป็นโครงการสำคัญนะครับซึ่งจะต้องมีการเชื่อมต่อไม่เพียงแต่ในกทมเท่านั้นต้องเชื่อมต่อไปจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานด้วยเพื่อลำเลียงน้ำจากบนลงล่างนะครับแล้วก็เอาออกสู่แม่น้ำบางปะกงและก็แม่น้ำเจ้าพระยาในที่สุดอันนี้ก็มีการจัดทำทุกรูปแบบนะครับแล้วก็จะมีการประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการชุดนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับซึ่งจะทำให้แผนงานขับเคลื่อนการพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบตั้งแต่ของกทมเองจนกระทั่งถึงโน่นนะครับถึงบางปะกงจะมีการพัฒนา เป็นระบบอย่างแท้จริงนะครับ และอีกโครงการหนึ่งและอีกอันนึงคือการปรับปรุงอำนาจหน้าที่ของอนุกรรมการติดตามตรวจสอบนะครับการใช้งบประมาณและงบกลางของภาคทุกภาค ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีมีความสนใจแล้วก็อยากให้การใช้งบประมาณเนี่ยเป็นด้วยความโปร่งใส แล้วก็สัมฤทธิ์ผลตามที่ได้ตั้งแบบเอาไว้นะครับ ท่านก็ได้มอบหมายให้คณะทำงาน แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับ ร่วมเป็นคณะทำงานติดตามตรวจสอบ แล้วก็ รายงานผลโดยตรงต่อท่านโดยตรงนะครับ เพื่อให้โครงการต่างๆนี้เดินหน้าขับเคลื่อนไปได้นะครับ อันนี้ก็คือโครงการทั้งหมดที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ท่านติดตามต่อไปก็คือภัยแล้งในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งเห็นว่าภาพต่างๆที่ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แม่น้ำยมนะครับ หรือแม้กระทั่งภาคเหนือเอง ตอนนี้ระดับน้ำปริมาณน้ำเริ่มต่ำลงมา เพราะว่ามีพื้นที่บางพื้นที่นะครับ มีการปลูกข้าวนะครับรอบสองหรือปลูกมากกว่าแผน นะครับ เช่นตัวอย่างเช่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ประมาณ สี่แสน กว่าไร่นะครับ แล้วก็จังหวัดพิจิตร จังหวัดกำแพงเพชร มีการปลูกมากกว่าแผน ทั้งนี้ทั้งนั้นทางท่านประธานได้มอบหมายให้สทนชร่วมกับจังหวัดร่วมกับกรมชลประทานไปติดตามตรวจสอบหามาตรการป้องกันในระยะยาวต่อไปสำหรับในระยะยาวที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ในแม่น้ำยมเองก็จะมีแผนการพัฒนาประตูระบายน้ำซึ่งในเป็นแผนของการพัฒนาในแม่น้ำยมอยู่แล้ว ซึ่งในขณะนี้มีการดำเนินการไปแล้วประมาณเจ็ดโครงการ ก็จะมีอยู่ระหว่างดำเนินการสามโครงการ และจะมีการเสนอเพิ่มอีกสี่โครงการและอันนี้อยู่ระหว่างการศึกษาและก็การออกแบบ ซึ่งจะจะต้องเข้าแผนในการปรับปรุงแม่น้ำยมต่อไปนะครับ อันนี้คือทั้งหมดในที่มีการประชุมวันนี้ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะนำเสนอเข้าสู่คอรอมอในสัปดาห์หน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ